อยากกอดอายจัก2 นาทีแค่กอดแค่เดียวก็อายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดเวลาบ่ต้องเมื่อทองมันบอกอายว่าเรามา สัก2 นาทีกอดดนดนน้องยานคนเห็นหรือน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ถึงมีแล้วน้องก็ยังทำให้ความภักดีอยากกอดจัก2 นาทีได้กอดแค่นี้ดีใจแล้ว แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มี เลยมาของกันต้องตั้งเดินเดินไปคิดกัน น้องฮักอายอย่างแห้งแต่น้องบ่กล้า ยังสามีเธออยากกอดอายจัก2 นาทีอยากกอดแค่นี้ไอ้มีเวลาบ้างไหม ตั้งได้กอดเพียงแค่2 นาทีก็มีแรงใจเลยไม่กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสัก2 นาที แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มี เลยมาขอบคุณต้องต้องเดินน้ำอายแท้ น้องฮักอายอย่างแท้แต่น้องบ่กล้า
เวลาเรามันจะไปเดินทางศรีสะเกษนะค่ะ
ยังสามีเธออยากกอดอายจัก2 นาทีอยากกอดแค่นี้ไอ้มีเวลาบ้างไหม ตั้งได้กอดเพียงแค่2 นาทีก็มีแรงใจเลยไม่กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจัก2 นาทีเลยไม่กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองสามที
ฝากลงส่งต่อทีมมานะเพชรบ้านแพง
ฟังก่อนกันแล้วกันครับ
มาแล้วมาแล้วค่ะก็หายเก็บคอแล้วค่ะ
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจน้องนี้ ถึงพศเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาเปลี่ยนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป แต่พศไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจไอ้ยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกัน ที่เจ้าเท่านั้นไอ้ยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมไม่เห็นภาพเธอกับเขาเก็บดูยับเย้ากับตัวเราแทบจะเป็นบ้า
มาอะไรมาลามาแล้วค่ะ
ใส่ว่าจะนอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาโอ้ไม่นา แล้วก็ลายใจ สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไกลเกินปีคำเดียวตัวนี้ไม่เคยได้บอกต่อกัน จากตอนนั้นจะก็ให้มันโทรหา ให้รักษาตัวเองแทนอาย อายแต่ก่อนเอาวันน้ำเป็นดีแค่นี้ดีที่โมโทรมาเบาว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสา อายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ ถ้าที่ไอมาเพื่อบอกลาสตอสไปหาเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้สิบ่มีภัยให้มาเสียเวลา ก็แค่จะรอวิจาระของคำว่าลา สิ่งที่น้องมาช่วยเคยซ้ำน้ำตาแค่รอสองปีลาเข้ามา บอกใจอย่างพอ ขอบคุณครับ ก็สอบถึงวันขึ้นเป็นเพื่อนก็สอบที่วันขึ้นเป็นเพื่อนแต่ที่เลือกเพื่อนไม่ได้ผ่านอาวสานจะบังมันจะมีบ่มีมือแม่นไว้คือทอดจะเปิดที่จะต้องเจ็บตำใจและกับว่าปานฟ้าพาเลงใจและกับว่าปานฟ้าพาเลงพาน้องเฮงแหงแทนใจอายแทนใจ อาย ขอบคุณบ้านหัวใจสีม่วงด้วยนะคะขอบคุณแม่อาณาด้วยนะคะ
สารต่อที่เพลงนักสื่อสาร
สวัสดีครับผม สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อย มานะเพชรบ้านแพงพี่น้อง ผมนพภูผาเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่ดูแลที่คุยที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆเรื่องหลายๆราว ชีวิตของมานะเพชรบ้านแพง ครับผม <coughs> เมื่อคืนเล่นอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้อง เมื่อคืนเล่นอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยมันประทับใจหลาย <coughs> มาลัยพวงใหญ่ของบักหลาน้อย จากบ้านฮัก จากแม่กุชชี่ แม่อันนา เป็นหยังที่ปลื้ม โอ้ย น้ำตาสิไหลอีกแล้ว ดีใจนำน้อง เป็นหยังที่ประทับใจพี่น้องเอ้ย <coughs> ภูผาเบิ่งในไลฟ์สดของเจ๊กร ต้องขอบคุณเจ๊กรลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นนำเสนอให้เบิ่ง ภูผาก็ได้เอามาเว้าข่าวเว้าหยังต่อ <coughs> เป็นอิหยังที่เบิ่งแล้วมีความสุขแรง ทุกสายตาบนเวที ทุกสายตาบนเวที ทุกสายตาอยู่หน้าเวทีจ้องมาที่มานะ เพชรบ้านแพง จังหวะที่สิรับมาลัย มาลัยพวงใหญ่มาก ย้อนวันวานของวาเลนไทน์ ของแม่กุชชี่ ของแม่อันนา เป็นหยังที่สุดยอดแฮง พี่น้องเอ้ย <coughs> น้ำตาสิไหล ดีใจนำน้อง ทุกคนบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนอิหยัง คนให้ด้วยความเต็มใจพี่น้อง ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยความรัก ความสงสาร พ่อฮักแม่ฮัก เหนียวแน่นแฮง สำหรับบ้านฮัก สำหรับแม่ฮักของมานะ เพชรบ้านแพงนะครับ สุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นคนละ 100 200 รวมกันคนละ 500 คนละ 1,000 คนละ 2,000 3,000 อิหยัง ซ่อยกัน คะแนนมีความหมายมาก บ้านฮักหลังใหญ่ บ้านฮักหัวใจสีม่วง ภูผาเห็นแล้วดีใจนำน้อง น้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการหลาย ที่เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ ได้มาพ้อน้อง มาเจอน้องนะครับ เป็นอิหยังที่สุดยอดมาก ดีใจแฮง ขอให้บักหล้าดูแลรักษามาตรฐานของตัวเอง ให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ให้คงความน่ารัก ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ฮักบักหล้าตลอดไปนะครับ โอ้ เป็นอิหยังที่ปลื้มมากนะครับ มาลัยปิดวงแฮ่งสิหนักกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย คอยเบิ่งโลด นี่แค่มาลัยแบบธรรมดา ซุมื้อซุเว็น เป็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุขสำหรับมานะชัย เพชรบ้านแพง หรือมานะ เพชรบ้านแพง หรือมนูญ ดลวิจิตร น้องคนนี้ บักหล้าคนนี้นะครับ เป็นเด็กน้อยที่มีบุญที่เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ ได้มาเจอกัน มาพบพ้อกัน ได้มาฮักกัน มาฮักบักหล้า สู้นำกันมาหลายต่อหลายคนนะครับ การเดินทาง สุดยอด สุดยอดแฮงนะครับ นี่แหละ นี่แหละคือมานะ เพชรบ้านแพงนะครับ ขอให้รักษาความดี รักษามาตรฐานแบบนี้ตลอดไปนะครับ คอมเมนต์มาพี่น้อง คอมเมนต์มาคุยกัน คอมเมนต์มาคุยกันว่าเป็นจั่งใด แม่ฮักพ่อฮักเป็นจั่งใด แม่กุชชี่ แม่อันนา แม่อีกหลายๆ คน แม่ตี แม่ตุ๊ก แม่จ่อย แม่บุญชิต แม่ โอ้ย <coughs> หลายแฮง ภูผาที่ต้องเข้าไปค้นสารบัญออกมา <coughs> ทุกๆคนมีความสุข ทุกๆคนมีความหมายสำหรับน้องนะครับ ภูผาก็ดีใจ ได้เติมเต็มนิดๆหน่อยๆ ได้อ่านข่าว ได้คุยให้พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งได้ฟัง เพิ่นก็มาคอมเมนต์มาคุยกัน นี่แหละครับ มันจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ครับผม ฝากติดตามภูผา ฝากติดตามทุกสิ่งทุกอย่างตลอดไป ขอให้พ่อๆแม่ๆมีแต่ความสุขนะครับเด้อ ผมสวัสดีครับ